เพื่อนๆ วันนี้มาทำหมูป่าผัดใบยี่หร่ากันนะคะ อร่อยแน่นอนค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ ใส่พริกแห้งนะคะ กระเทียมแล้วก็พริกสดลงไปผัดเลยค่ะ ผัดให้หอมเลยค่ะเพื่อนๆ ใส่หมูป่าที่เราตุ๋นไว้แล้วนะคะ ลงไปค่ะเพื่อนๆ ใส่ผงปรุงรสนะคะ น้ำปลาค่ะ น้ำมันหอยค่ะ เมื่อรสชาติได้ที่แล้วจิจะใส่ใบยี่หร่าแล้วก็ปิดไฟเลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ จิปิดแก๊สแล้วนะคะเพื่อนๆ หอมมากเลยค่ะ กับข้าวนี้ถ้าใส่ใบยี่หร่าลงไปนะคะ เพื่อนๆ รสชาติไม่ธรรมดาทุกจานค่ะ ได้แล้วค่ะเพื่อนๆ ตักใส่จานนะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ หมูป่าใบยี่หร่าของจีค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ แซ่บนัวเลยค่ะ